ครับสวัสดีครับ ขายของไปก็สอนเด็กๆไปด้วยนะครับ กำลังอ่านหนังสือเปรตกัน อ่านเสียงดังๆเลย อันนี้เปรตอะไร เปรตอะไรเนี่ย
เป็ดชิ้นเนื้อ
เปรตชิ้นเนื้อ เปรตอะไรนะ ชิ้นเนื้อ
ไม่ได้
อันนั้นเปรตอะไรนั่นน่ะ เปรตอะไร ฮะ เปรตเล็บ เป็นหอก เป็นดาบ โอ้โห โอเค เออ นะครับ ขายไปฝนตกหน่อยนึงวันนี้ แต่ก็ตกไม่มาก น่าจะขายได้ ก็เลยสอนเด็กๆ เด็กๆเขาอ่านหนังสืออยู่ อ่านหนังสือเปรต ตั้งใจมากนะครับ ถ้าใครจำได้หมดทุกตัวจะมีรางวัลให้ ตอนนี้ขยันขันแข็งกันอ่านกันน่าดูเลย นี่เปรตอะไร เปรตหัวขาด ครับ โอเคครับ ยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อย